สวัสดีครับตามรอย Channel มาแล้วครับวันนี้ตามรอย Channel รีวิวถนนมาฝากครับ บรรยากาศยามเช้าครับกับรถกรุงเทพฮะ บรรยากาศเย็นเย็นมันพระอาทิตย์กำลังขึ้นนะ กี่โมง แปดโมงแล้วครับแปดโมงเช้าแล้วครับตอนนี้อยู่ที่ อ่าหน้าตลาดนี่หน้าตลาดตลาดกลางบางแก้วเห็นไหมมันนั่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 นแต่ว่าเห็นแต่ตลาดนะ มันก็ก็มีวันอาทิตย์กับวันพฤหัสนะ ฮะวันพฤหัสก็กลางกลาง ไม่ค้าเยอะเหมือนกัน แต่ถ้าเป็นวันอาทิตย์เนี่ยโอ้โหท่านผู้ชมนี่ไม่ต้องห่วงเลยครับ แน่นแปะครับตรงนี้อยู่ที่ตำบลบางแก้วนะครับ ตลาดกลางบางแก้วนะเมื่อกี้เริ่มคลิปนะฮะ ตอนนี้ผ่านปตทแล้ว ถนนพระรามสอง โอ้ยวันนี้รอเรือรอเรือรอริง <laughs> จริงๆก็ทองแดงนั่นแหละ ถนนพระรามสองครับ อยู่สมุทรสงครามครับ อยู่หน้าตลาดกลางบางแก้วครับผม ถนนพระรามสองมุ่งหน้าจากสมุทรสงครามไปสมุทรสาครครับ ต่อด้วยกรุงเทพ รีวิวถนนมาฝากครับผม อย่าลืมกดติดตาม Channel ไว้ด้วยนะครับตอนนี้ยอด subscriber อยู่ที่เจ็ดร้อยกว่า sub ยังไม่ผ่านเกณฑ์ครับ ยังไม่ผ่านเกณฑ์ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับถึงคลิปจะ ไม่ตื่นเต้นไม่เร้าใจก็สงสารคนทำนะครับ สงสารนะครับ สงสารคนทำบ้างครับ <sighs> ก็ไม่รู้จะว่าไงครับก็ลองถ่ายไปเรื่อยๆเผื่อผ่านเกณฑ์จะได้ไปตีคู่กับ สองเอ่อช่อง <laughs> รีวิวถนนอีกช่องหนึ่งอะ <laughs> แต่ในช่องนู้นมีรายได้ช่องนี้มีรายได้ด้วยครับเออมันก็สูสีอะนะตอนนี้มันไม่มีรายได้ฮะมันมันยังไม่ผ่านเกณฑ์ความตื่นเต้นมันก็ไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่ นะครับอีกอย่างมันไม่ใช่ อ่า account ตัวเองด้วยครับยืม account เข้ามาครับ <laughs> ติดหนี้เขาอะ ถามว่าไม่มีปัญญาจ่ายทำไงอ่ะ เออ เขาบอกเก็บตังค์ไปเรื่อยๆโอ้ยเก็บตังค์ก็ไม่มีอ่ะ YouTube รายได้ YouTube ไม่เท่าไหร่มีทางเดียวครับทำ YouTube ให้ไปเลยครับ <laughs> ตามรอย Channel ตามรอย Channel ก็ขอติดตามให้ด้วยนะฮะอย่าลืมสงสาร พี่หลวงแก่แล้วครับเฮ้ยทำไมเสียดหน้าอกจังพูดถึงวันนี้เนี่ย เนี่ยเสียดตรงนี้ อายุเยอะนี่ไม่ดีหรือเปล่านะพยายามออกกำลังกาย ตอนนี้อยู่หน้าร้านของฝากแตนครับน้องแตนครับร้านแตนแปดแปด <laughs> อยู่ตรงด่านตาช่างอ่ะครับก่อนก่อนถึงด่านตาช่าง อ่าเก้าเขตสมุทรสาครครับด่านนี้นะฮะด่านตาช่างอ่าตาด่านช่างน้ำหนักพระรามสองครับนี่ฮะ อยู่เก้ากำลังเข้าเขตนะฮะสมุทรสาครนะยี่สิบห้ากิโลถึงฮะ อันนี้ด่านตาช่างนะครับพวกสิบล้อหกล้อที่ว่าหนักๆนะเขาจะช่างนะ <laughs> บรรทุกเกินเหรอเออบรรทุกเกินจับ ก็ไม่จับแล้วครับผมว่าน่าจะมีส สวยอะไร <laughs> สักอย่างนะสวยไว้ก่อนสวย <laughs> ช่างพิธีหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะครับเพราะผมไม่เคยมีหกล้อสิบล้อ <laughs> มีเมื่อไหร่เดี๋ยวก็รู้อะ จะรู้ไปเองอะคนมีก็อาจจะรู้อะ พอเลยด่านตาช่างหน่อยอ่าตรงด่าน พระรามสองก็จะมีปั๊ม พี ที ครับอ้าวนี่เราขาประจำเลยนะฮะ ด่านไอ้ปั๊มนี้นะครับก็ยี่สิบเก้าจุดเก้าเก้าครับ ยี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า ตรงนี้มีสนามแข่งรถอยู่น่าจะเป็นแข่งรถเอ่อ รถดิฟหรือเปล่าไม่มั่นใจนะครับรถดิฟคันเล็กๆอ่ะรถบังคับอ่ะ อันนี้ไม่มั่นใจจริงๆฮะแต่ว่าสงสัยมานานแล้วบางทีก็เห็นก็แข่งกันอยู่ไม่รู้รถใหญ่รถเล็กดูไม่ทัน ถัดมาจาก พี ที ก็จะมีเอสโซครับเอสโซเสร็จแล้วก็ติดกับปตทครับอ้าวก็บอกว่าถึงแล้วปั๊มข้าวแกงใต้อยู่ข้างในอ่ะโอ้เพิ่งรู้นะฮะเนี่ยว่าข้าวแกงใต้ข้างในมีเดี๋ยววันหลังมาโอกาสมายินดีต้อนรับสู่จังหวัดสมุทรสาครป้ายเมื่อกี้ครับสีน้ำเงินนะครับ สีเขียวใช่ไหมครับเนี่ย อ่าเมื่อกี้อันสีน้ำเงินแน่นอนครับท่านผู้ชม <laughs> ตรงใจตาบอดสี อู้แม่เจ้า อู้แม่เจ้ากล้วยแขกกล้วยทอด อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจในการถ่ายทำนะครับจริงๆก็ไม่ได้มีอะไรมากมายซื้อติดติด เอาเอาโทรศัพท์ติดกับขาหนีบไปติดกับกระจกครับไม่ได้ถืออะไรฮะ มือจับพวงมาลัยทั้งสองฝั่งซ้ายขวาครับ อย่าลืมกดติดตามให้ Channel ด้วยนะครับสงสารตามรอย Channel นะครับผม นี่ฮะ ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่กิโลถึงสมุทรสาครครับนี่ตรงนี้มีนะฮะเชียงกงนะฮะรับเด็กฝึกงานด้วยนะฮะ ขายเครื่องจักรหนักนะนี่เครื่องจักรหนักพวก รถบดรถไถรถโอ้สารพัดเลยครับ อ่าตรงนี้ก็จะเป็นอ่า โอ้นี่ปั๊มน้ำมันเนี่ยเพิ่ง ในต่างจังหวัดไม่ค่อยเห็นนะอ่านว่าแบดแบดแคทอ่ะอ่านว่าไงอ่านไม่ออก ปั๊มน้ำมันอ่ะ เพิ่งเพิ่งเห็นนะผมคนบ้านนอกครับขอโทษนะผมคนบ้านนอกผมไม่รู้เรื่องจริงๆครับ เออดูซุ้มประตูวัดก่อนนะนั่นนั่นเสาตั้งต้นนั่นวะ วัดนาโคกนะ <laughs> สมุทรสาคร ฝั่งขวาก็มีโรงงานหินอ่อนแกรนิต <laughs> ห้าสิบร้อยห้าสิบเก้าบาทต่อตารางเมตรนะครับแล้วก็มีเลขสองอยู่ข้างบนกำลังสองอ่ะ เอ่อหมายความว่าไงก็ไม่รู้ครับ ใส่เลขสองกำลังสองไว้ที่คำว่ามอม้าครับ เริ่มสมองต้องไวอ๋อเขาบอกเรื่องสมองต้องไวอ่ะ เออแก่แล้วนี่เลอะเลือนหรือเปล่านี่เราเนี่ย <laughs> โอ้แม่เจ้า ช่วยด้วยพระก็กล้วยทอดเอ่อกล้วยแขกกล้วยทอด <laughs> นี่นี่นี่ปั๊มอีกแล้วนั่นนั่นอันนั้นปั๊มเนี่ยไหมน้ำมันแอลอ๋อแก๊สแก๊สนี่ว่าปั๊มแก๊สกับท่านผู้ชม L L P G อู้แม่เจ้าแล้วดูยังไงว่าเป็นน้ำมันเมื่อกี้ขอโทษนะครับบ้านนอกบ้านนอกครับ บ้านนอกก้าวกรุงครับอายา อายคนเลย <laughs> วันไหนฟังอายก็อายอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะสงสารคนบ้านนอกอายุเยอะแล้ว <laughs> ถ้าไม่มีกดติดตามให้ตายตายเลยครับพี่น้องเอ้ย บ่นไปเรื่อยครับ สถานที่ท่องเที่ยวในสมุทรสาครมีอะไรบ้างครับวัดยกกระบัตรครับโอ้โหท่านผู้ชมวัดหลักสี่วัดหลักห้าโอ้คนเยอะฮะวัดท่องเที่ยวตรงนั้นเลยฮะ วัดหลักสี่ก็วัดท่องเที่ยวครับวัดหลักห้าก็วัดท่องเที่ยวฮะ วัดอะไรครับวัดยกกระบัตร เออท่องเที่ยวเหมือนกันนะแต่ว่าไม่อยู่ริมน้ำนะ จำไม่ได้ว่าอยู่ไม่อยู่ นะครับอยู่บ้านแพ้วบ้านแพ้ว นี่ ตรงนี้ก็คือพระรามสองนะครับเดี๋ยว เขาทำมามอเตอร์เวย์วิ่งมาจากกรุงเทพนะครับมาทางบางขุนเทียนแล้วก็มาทางสมุทรสาคร มาถึงทางยูเทิร์นที่จะเลี้ยวเข้าบ้านแพ้วนะถ้ามาจากกรุงเทพนะ เขากำลังทำมอเตอร์เวย์ครับใกล้จะเสร็จแล้วครับใกล้จะใช้บริการได้ครับแล้วก็จะทำช่วงที่สองก็คือจาก ตรงนั้นนะครับทางแยกวงยูเทิร์นบ้านแพ้วไปวังมะนาวก็คือปากท่อ ปากท่อลาดลีอ่ะนั่นคือช่วงที่สองครับ พอทำเสร็จก็ทำช่วงที่สามครับจากวังมะนาวไปอำเภอชะอำครับ อันนี้ที่ผมดูในไอ้ที่เขาลงไว้ใน Google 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 นะครับทุกอย่างเข้า Google นะ อย่าเพิ่งดราม่านะฮะหาว่า ไม่มีนะมีฮะแต่เขาทำเป็นช่วงๆนะ เพราะว่าทำมอเตอร์เวย์มันอยู่ข้างบนชั้นสองอ่ะ มันต้องใช้ทุนเยอะนะครับเนี่ยถ้าใจแบบรัฐบาลแบบ หวังแต่แจกแจกแจกไม่ได้ทำนะครับ แน่อันนี้พูดไปถึงลุงตู่ละ <laughs> เอาพูดก็ได้ท้ายคลิปก่อนจบคลิปนี้ฮะ ไม่ไม่มีใครกล้าทำนะครับเพราะว่าโครงการอะแต่ละโครงการใช้เงินเป็นพันล้านเป็นหมื่นล้านนะ อ่าอย่างบางโครงการอย่างแลนบริดจ์นี่เออแลนบริดจ์ที่ว่าจากชุมพรไประนองอ่ะ ถึงสี่ห้าหกแสนล้าน นะ ห้าหกแสนล้านนะโครงการอ่ะ แต่โครงการใหญ่อ่ะมีท่อส่งน้ำมันหนึ่งประกบด้วยมอเตอร์เวย์สอง รถไฟฟ้ารถไฟรางคู่ด้วยสามนี่ไหม เพราะฉะนั้น ต้องใช้เงินเยอะเหมือนกันครับ พูดถึงรัฐบาลต่อครับไม่เกี่ยวรัฐบาลไหนนะ ยกตัวอย่างนี่ดูเลยรถไฟฟ้าสมัย นายกยิ่งลักษณ์อ่ะ หนึ่งสายสองสาย พอสมัยอภิสิทธิ์ก็สายเดียวคือผมจำคลาดเคลื่อนอยู่นะครับระหว่างอภิสิทธิ์กับนายยิ่งลักษณ์ฮะ รู้สึกว่ายิ่งลักษณ์เนี่ยทำรถไฟฟ้าหนึ่งสายนะหรือสองสาย พออภิสิทธิ์มาต่อก็หนึ่งสายหรือสองสายไม่รู้คนไหนอะทำหนึ่งคนหนึ่งอีกคนทำสอง จำไม่ได้อะ แต่พอมาลุงตู่ทำสิบสายเลยอะเออดูดิครับ อันนั้นเฉพาะรถไฟฟ้าในกรุงเทพนะ มอเตอร์เวย์ของลุงตู่เต็มพรึบเลยหมดเลยนะฮะ เออเนี่ยจากตรงนี้ครับทางยูเทิร์นบ้านแพ้วนะครับเดี๋ยวให้ดูครับให้ดูคลิปมาดูคลิปต่อไปนะ อ่าใกล้จะถึงแล้ว แต่ตรงนั้นข้างหน้าอยู่ขวามือนั้นวัดเกตุมวดีนะฮะ นะ เจดีย์ของเกตุมวดีอยู่ด้านขวานะก็เพิ่งสร้างนะแล้วน่าจะเป็นเจดีย์สแตนเลสอะไรสักอย่างนั่นแหละผมดูแล้วเหมือนกับเหล็กสแตนเลสเหมือนกับที่หาดใหญ่นะแต่ผมยังไม่เข้าไปนี่ผมไม่ได้รู้เลยว่าผมไม่ได้ถามข้อมูลจากใครนะผมสังเกตนะครับ เหมือนสแตนเลสคล้ายๆอ่ะเหมือนที่หาดใหญ่อะครับ เจดีย์สแตนเลสผมไปถ่ายวิดีโอมาแล้ว <laughs> ถ่ายเสร็จมีลิขสิทธิ์ขึ้นผมลบคลิปทิ้งเลยครับท่านผู้ชม ไม่รู้เพราะอะไรครับ มัน จริงๆก็อยากจะไปถ่ายนะวัดเนี่ยไม่ใช่ไม่อยากไปถ่ายนะ บางวัดเนี่ยมันแปลกครับ ถ่ายถึงติดลิขสิทธิ์เฉยอะ นั่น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 ไอ้ดูนะฮะวัดเกตุมวดีอยู่ขวามือท่านผู้ชม ก่อนจะเข้าตัวเมืองสมุทรสาครนะมันเจดีย์อ่ะ น่าจะเป็นปูนนะไม่ใช่เจไม่ใช่สเตนเลสนะท่านผู้ชมปูนปูนปูน ใหญ่นะและข้างหน้ากำลังทุมทำซุ้มอ่ะ ซุ้มอะไรไม่รู้ครับรูปร่างรูปทรงจะเป็นอะไรก็ไม่รู้เครื่องบินหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> ดูไม่ออกนะ แต่รู้ว่าเป็นซุ้มนั่นนั่นหางกำลังเชิดอยู่ฮะ น่าจะซุ้มอะไรสักอย่างแต่ว่าเจดีย์สวยมาก โบสถ์โบสถ์ใหญ่มากนะโบสถ์สวยสวยแต่ว่า ชาวต่างชาติอยู่อ่ะชื่อวัดเกตุมวดีศรีวราราม ศรีวรารามอืมวัดเกตุมวดี เคยมาขายของครับเมื่อก่อนข้างในวัดอ่ะเป็นลานก็ทำ เปิดท้ายขายของ เคยมาขายประมาณสักสามสี่ครั้งอ่ะครั้งที่สี่ไม่ประสบความสำเร็จได้สองร้อย <laughs> เสร็จแล้วก็ย้ายออกไปนอกวัดเนี่ยแต่นี้แล้วก็มาทำมันนั่นแหละฮะ มีชาวต่างชาติเยอะมากครับในนั้นอ่ะ ที่เดินเดินในตลาด <laughs> อันดับหนึ่งเลย พม่า อันดับสองกระเบนอันดับสามลาว เพื่อนบ้านนะเพื่อนบ้านชาวต่างชาติอ่ารถเป็นเรื่องนะฮะล้อแตกนะครับนั่นน่ะเปลี่ยนล้อ ทุกของหนักด้วยอ่ะ คือนั่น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 สองพันห้านั่นนั่นนั่นโครงเหล็กขายโครงเหล็กอ่าโครงเหล็ก คือคือคนไทยอ่ะชอบมาเกอ่ะ เพื่อนเพื่อนเข้าใจ <laughs> รถกระบะก็ญี่ปุ่นก็ผลิตมาเพื่อให้เป็นกระบะไว้วางของนิดๆหน่อยๆ <laughs> คนไทยมาเกใส่ตัวถังขึ้นไปอ่ะท่านผู้ชมเก่งนะคนไทยเราไม่ต้องห่วงละดูยกดูมอเตอร์ไซค์ดิ ดูมอเตอร์ไซค์ดิ เออมอเตอร์ไซค์อ่ะเกอะไรเกเป็นโจเล่ <laughs> เขาเรียกรถพ่วง ผิดกฎอยู่หน่อยนึงแต่ว่าก็โอเคอยู่ทุกได้อยู่เกเขาเรียกว่าเกทำใหม่ <laughs> แต่รถมันก็ของญี่ปุ่น เออยามาฮ่าดีดีดียามาฮ่าเนี่ยแรงดีใส่รถพ่วง โอเคครับจบคลิปก่อนเดี๋ยวผมจะเริ่มถ่ายตั้งแต่ อ่าเนี่ยเนี่ยถึงแล้วถึงแล้วทางยูเทิร์นบ้านแพ้ว นะคือมาจากกรุงเทพก็จะยูเทิร์นใต้สะพานนิดหนึ่งแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปอ่ะ นะก็คือมาทางด้านขวามือนะ มาจากกรุงเทพนะ แล้วก็มาถึงสะพานยูเทิร์นก้าวด้านซ้ายครับอ่ะ ผมจบคลิปมาดูว่านั่นนั่นนั่นเขาบอกว่าอำเภอบ้านแพ้วนครศรีธรรมนครปฐมชิดซ้ายโอเคผมจะเริ่มถ่ายคลิปใหม่ตรงนี้